เนิร์ดรีวิว
พี่บอกเองไม่ใช่เหรอครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ขอให้ทุกคนยอมรับ
ไม่ได้อะไรเลยเนาะ
มึงทำทั้งหมด มึงอยากจะขโมยสมบัติบ้านกูอีกแล้วเหรอ
ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวนะ ให้คิดซะว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของเธอ
หนึ่งสองสาม
ซีรีส์ที่ตอนนี้เป็นที่พูดถึงมากๆใน Netflix นะฮะ
ครับ Netflix Original Series
สืบ สืบสันดานนอนดึกสวัสดีครับ
เอายกมือขึ้น
เออ
อยากสวยอยากใสอยากเก่งแต่ละเรียนไม่เก่งขอให้ยกมือขึ้
เออ ร้องไม่ได้จำได้แล้วเขาไปแต่งงานแล้วอ่ะพี่โจอี้นะยินดีด้วยนะพี่สืบสันดานนะฮะนำแสดงโดยน้องยาดานะฮะ
น ครับโอเค นะฮะ นรินยา
นาลินยา
ครับผม
พี่บีนะฮะธีรพงษ์อ่ะ
แล้วก็มีใครอีก
พี่ชายชาตโยดมพี่นุสบาพี่คลาวเดียแล้วก็สุดท้ายนะพี่แก๊ปธนเวศเออจริงๆพี่แก๊ปเนี่ยเขาเล่นเขาเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันนะ
หลายเรื่องหลายเรื่อง
เล่นละครเล่นอะไรมาเลยตลอดเลยนะ
เล่นหนองก็มีเล่นหนอง
<laughs> พี่แก๊ปเนี่ยจริงๆผมเนี่ยเคยโทรศัพท์ประสานงานคุยกับแกตอนที่จะให้แกมาทำรีวิวสินค้าที่ออฟฟิศเก่าแต่แกแกดูเป็นคนคือเด็กแกดูเด็กมากเลยนะ
อ่า อ่า อ่า
เออแกดูเด็กมากเลยเคยเจอที่งานสองทีเรื่องราวนะเป็นเรื่องราวของตระกูลตระกูลหนึ่งนะผมไม่พูดชื่อเพราะมันยาวมากขี้เกียจพูดนะเป็นตระกูลที่พี่บีเนี่ยเป็นพ่อเป็นพ่อบ้าน
อ่า อ่า ครับ พ่อบ้านพ่อบ้านแป๊บนึงอ่ะเขาว่าพ่อบ้านเนี่ยมันทำให้คนหลายคนคิดว่าอ๋อมันเป็นคนใช้เหมือนกันเหรอ
โอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บีธีรพงษ์เนี่ยเป็นพ่อใหญ่แล้วก็จะมี
วันนี้ลูก
ลูก <laughs> มีลูกชายสองคนก็นำแสดงโดยพี่ชายชาตโยดมนะฮะแล้วก็คุณแก๊ปธนเวศนะที่เป็นพี่ชายน้องน้องชายกันแล้วก็ในบ้านเขาจะมีอ่าเมียน้องชายเมียพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็จะมีคนใช้คนหนึ่งนะฮะก็คือน้องยาดาซึ่งจริงๆน้องยาดาคือคนที่เล่น
ครับ เล่นร่างทรง
เล่นได้สุดจริง
อืมโอ้โหสุดจัดฝ่รั่งบอก
เอ อสุดหลายเรื่องมากนะฮะไปไปมาๆพี่บีเนี่ยที่เป็นคุณพ่อเนี่ยก็ดันตายด้วยคดีฆาตกรรม
สุดๆอืม อืม ครับ
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อนะเรื่องสืบสันดานเนี่ยเป็นการตีแผ่นะฮะในในมุมมองของตัวหนังนะที่หนังพยายามจะทำพยายามจะตีแผ่คนรวยๆว่าเป็นพฤติกรรมแบบว่าใช้อำนาจเป็นคนแบบกดขี่ข่มเหง
โคนันเหรอ อ่าฮะ อ่า อืม อืม อืม
ใช้เงินฟาดหรือว่า
อืม
เหยียดหยามความเป็นคนนะฮะเขาเรียก
อ่ากดคนจนให้ต่ำลงกว่าเดิม
ถูกต้องเป็นอา
อะไรอย่างนั้น
A series of unfortunate event นะฮะ
yes
ด้วยการนำเสนอแบบนี้เนี่ย
อืม
มันทำให้ในตัวผมเนี่ยที่ดูตัวอย่างมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมรู้สึกว่าตัวอย่างมันควรเป็นแบบนี้แหละก็คือเอาไอ้ฉากที่มันเร้าใจฉากที่มันน่ากลัวต้องแบบมีการตั้งคำถามไว้เยอะๆเนี่ยมาใส่ในหนังมาใส่ในตัวอย่างเพื่อให้คนอยากดูถูกไหมครับดู artwork เอ้ไอ้
อืม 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 ครับ
artwork นี่มันใช่เลยนี่หว่าเออนี่มัน Succession เลยนี่หว่าว่าอ่าโอเคมันคงจะต้องมีแบบ
เออเออ
feel Succession สักหน่อยเว้ย
เอออ่ะก็ก็ก็เป็น
เออ
expectation ได้นิดนึง
อ่านิดนึงนะฮะเปิดมาดูตอนแรกปุ๊บอืมอืม
อ่าฮะ หลีตาเลยทีเดียวเชียว
เอ๊ะทำมัน slow ทำไมวะ
อืมอืม
อืม แล้วใส่เพลงอย่างเงี้ยอืม long take อีกแล้วอ่ะ long take อีกแล้วอ่ะ
อืม
long take อีกแล้วเป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นแซ็คชไนเดอร์
อยากคือมันคือมันจะมันมันจะ long take กันแบบอะไรของมึงวะคือแบบ
อยากอยากโชว์ของ
เออ
อ่าฮะ
คือไปเรื่อยเลยแล้วก็อันนี้แค่พูดแค่
อ่าฮะ
production นะ
อือฮึ
คือก็ long take ไปเรื่อยสี
เอางี้ผมต้องถามอย่างนี้ไอ้ long take ของเขาเนี่ยมันมีจุดที่มันมีตำหนิไหม
คือมันหาตำหนิยากแหละเพราะมัน long มันเป็น
อ่าอ่า
long take ที่ค่อนข้างไม่ได้ว่ากันนะเป็น
อ่าฮะ
long take ค่อนข้างบ้านๆนิดนึง
อ๋อ
สบายๆสไตล์สไตล์แบบว่าหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆเป็น handheld ด้วย
คือคือไม่ได้ อ่า เอางี้ไม่ได้เป็นงาน craft แบบต้มยำกุ้งหรืออะไรแบบนั้นอ่ามันมัน
ไม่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 อันนั้นมันสเกลหนัง
อ่ามันสเกลหนังอาจจะอันนี้คือแบบสเกลแบบกับละครอ่า
ละครสเกลละคร long take อะไรก็ไม่รู้หลายซีนติดติดกันสามซีนนี่ยังไม่จบ
อืม อืม
อี พี หนึ่งนะนี่ยังไม่จบ อี พี หนึ่งนะ
อ่า
long take หลายเยอะมากพอตั้งแต่ตัวละครที่คุณบีเล่นเนี่ยตายผมก็รู้เลยว่าใครเป็นฆาตกรแต่ผมแค่ต้องรอ
อืม อืม
story มันเฉลย
อ่า
คราวนี้ตัวละครเนี่ยมันก็มีความดีดเกินเหตุ
อืม
นะพี่ชายเนี่ยก็เล่นดีดคุณแก๊ปก็เล่นดุคือทุกคนทำเต็มที่ในซีนที่ตัวเองต้องเล่นตามบทที่ตัวเองถือในมือแต่เขาทุกคนน่ะไม่น่าจะเห็นภาพใหญ่ทั้งหมดของหนัง
อืม อืม
เขาก็เลยใส่เต็มทุกๆซีนเลย
อื
พอใส่เต็มทุกซีนมันเกิดอะไรขึ้น dynamic ของหนังอ่ะมันล้น
ม ล้นไปเหรอ อ่า
แล้วเราอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรเลยที่เกิดขึ้นในหนังเรารู้สึกทุกอย่างในหนังมันแฟนซีไปหมดโอเคเข้าใจในชีวิตผมเนี่ยผมก็มีรู้จักกับคนรวยๆหลายคน
อืม ครับ
การที่เขาจะมีนอกมีในมีอะไรพวกเนี้ย
อ่า
อย่างที่หนังมันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
หลายๆอย่างในหนังเอาเป็นว่าไม่ถึงไม่ถึง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันประมาณ
อ่าฮะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้
อ่าฮะ
มนุษย์มันไม่ได้เป็นแบบนี้เอออันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วมันยิ่งไปยิ่งไปเนี่ยมันยิ่งไม่เชื่อพอยิ่งไม่เชื่อเสร็จเนี่ยคุณบอกว่าตระกูลนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเพชร
อืม อืม
คุณไม่มีการพูดถึงธุรกิจเลยด้วยซ้ำทุกครั้งที่คุณพูดธุรกิจกันมันจะเป็นการแดกดันกันมันจะเป็นการเสียดสีกันซะมากกว่า
อืม อืม
เหมือนการคุยเล่นกันแล้วมันจะมีช่วงประมาณสามตอนแรกอะที่ผมงงมากว่ามึงถ่าย
อืม
footage แล้วมึงเสียดายเลยมึงจับยัดทำเม็ดเล่ให้กูเหรอวะ
อืม
เหมือนมึงมาทำเม็ดเล่เลยคืออะไรรู้ไหมการทรมานต่อทรมานต่อทรมานต่อกันแกล้งต่อทรมานต่อกันแกล้งต่อทรมานแกล้งแม่งติ๊ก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 อย่างเงี้ยสี่
อืม อืม
อี พี มึงให้ดูกูดูอะไรเนี่ยคือเข้าใจป่ะคือกูไม่รู้สึกอะไรคือเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าคนไทยชอบผู้ละดาวร้ายตบกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยก็มึงก็ใส่ฉากดาวร้ายตบนางเอกอะแล้วแกล้งนางเอกอะสิบฉากรวดติดกันแล้วก็พยายามร้อยด้วยปมเบาๆเอาตีนเหยียบหัวจับขังใส่กรงใส่ขนในอาหาร
อืม อืมอืม อืม
<laughs> เนี่ยคือ
อ่า
คือมึงทำอะไรอยู่อ่ะมึงกำลังบิ้วอะไรสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยคือว่าคนที่กำกับก็ไม่เห็นภาพเต็มคนที่ตัดใส่เข้าไปก็ได้รับคำสั่งมาให้ตัดแบบนี้
อืม อืม อืม
สุดท้ายหนังออกมาคนตัดแม่งเก่งมากแม่งพยายามสุดๆเลยขนาดผมเห็นตรง intro เลยนะ wannabe มากอยากมากอยากทำให้มันดูอินเตอร์แต่พอพอมึงพยายามจะทำให้มันมีการซ้อนภาพอะไรอย่างเงี้ยมีการทำ symbolic เนี่ย
อืม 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 อืม
พอมึงพยายามทำดูอินเตอร์
อืม
แต่เทคนิคที่มึงใช้ทำ intro อ่ะคือเทคนิคที่กูทำได้เลยใน Premiere Pro แบบกูไม่ต้องใช้
อืม
After Effects เลยกูมั่นใจกูนั่งดูอยู่มึงไม่มีกราฟิก
อืม
movement สักนิดมึงอ่ะมึงอ่ะไอ้ด้า
อืม
มึงสามารถเอา
ทำได้เลย
ทำได้เลยเอาภาพหนึ่งอ่าลดไอ
อืม
opacity ลงให้มันบางเพื่อเอาไปซ้อนอีกกับอีกภาพหนึ่งที่เป็นวิดีโอแล้วมึงก็แบ่งช่องแล้วก็
อืม
flip วิดีโอคือมึงทำได้เองเลยกูเห็นเป็นตาเลยอ่ะแล้วกูรู้สึกว่าโห
เออ เออ
ลดงบการแสดงอ่ะแล้วไปเพิ่มค่า
อืม
intro ไหมคือให้ intro มันเป็นเป็นหน้าเป็นตาของคุณเลยเหอะ
เป็นหน้าเป็นตานิดนึง
แล้วเกลี่ยสี
คุณอยู่ใน Netflix ด้วยนะ
มึงแล้วเกลี่ยสีไม่สม่ำเสมอ
เออ อ่าฮะ
บางอันก็ดูเป็นละครไทยบางอันก็
อืม
cinematic เหลือเกินแล้วมันไม่สม่ำเสมอ
อืม
แต่ผมอ่ะต้องชื่นชมเรื่องหนึ่งคือ costume
อืม
costume ดี scene design ดีทีม production คือเยี่ยมผมยกนิ้วให้คุณเลย
อ่าฮะ
แต่ไอ้ story อ่ะมันทำให้พวกคุณพังเพราะตอนพวกคุณทำงานอ่ะพวกคุณไม่รู้หรอก story ทั้งหมดเป็นยังไง
อืม
คนที่รู้ผู้กำกับแล้วกลายว่าผู้กำกับมือไม่ถึงมองภาพใหญ่ไม่ออกพอมองภาพใหญ่ไม่ออกผู้กำกับทำอะไรออกมาไม่รู้
อืม อืม
อย่างซีนตกตกไอ้ตกตึกเนี่ยมันดีกว่านี้ได้อีกอะแต่นี่คือแบบเหมือนเอาคุณบีลอยอยู่บนสลิงแล้วก็ไม่ได้ลอยสถานที่จริงด้วยเหมือนลอยใน
อืม
green screen แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็ไปตัดลอยๆมากับ background ที่เตอะบ้านจริงๆอ่ะลงทุนสลิงหน่อยก็ได้
เอาจริงๆนะไอไอพวกฉากไอคนที่มันตกจากตึกลงมาเนี่ยเอาจริงๆนะผมก็เห็นนะว่าหนังไทยหรือว่าละครไทยหลายๆเรื่องมันก็
มันดีขึ้นแล้วนะ
ทำโอเคแล้วนะมันมันดูได้ถึงความแบบนึกออกไหมมันเหมือนกับ practical ของคนเราเวลามันตกตึกอะ
อันนี้เหมือน
ความช้าความเร็วของเชือกการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามัน
เดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูแล้วเดี๋ยวมึงจะเข้าใจคำว่ากระดาษตัดแปะตกตึก
เออไม่ต้องพูดแล้ว กูเห็นภาพแล้ว
<laughs> เออ
อารมณ์เหมือนกูดูละครไทยย้อนกลับไปสิบยี่สิบปีที่แล้ว
ถูกโคตรงงเลยแล้วซีนนั้นเป็นซีนที่ต้อง
เออ
impact ด้วยเพราะว่าเป็นซีนที่คุณบีเสียชีวิต
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ตัดจบเรื่อง production โอเคเราไว้แค่นี้
ครับ
เรื่อง story เนี่ยผมไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำว่าทำไมตัวละครนี้ถึงรักตัวละครนี้ถึงขั้นแต่งงาน
อือฮึ อืม
หรือผมไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำว่าตัวละครนี้จะฉลาดถึงขั้นว่าวางแผนนี้ได้
อือฮึ
ผมไม่เชื่ออะไรเลยทั้งนั้นเพราะหนังไม่ทำให้ผมเชื่อเลย
อือฮึ อือฮึ
สิ่งที่ผมเห็นคือคุณแก๊ปธนาเวศทำตัวเป็นโจ๊กเกอร์และคุณชายชาตโยดมทำตัวเป็นคนบ้านี่คือสิ่งที่เด่นที่สุดในหนัง
อืม คือเท่าที่ผมฟังจากที่คุณพูดมาทั้งหมดโดยความที่ผมไม่ดูเนาะ
เออ เออ
ผมรู้สึกได้เลยว่าเดี๋ยวนะนี่มันคือละครไทยในยุคเก่าก่อน
ถูก
ที่ถูก up level ถูกฉีดยาให้แม่งรุนแรงมากขึ้นซาดิสมากขึ้นโดย uncensor แบบที่สามารถฉาย Netflix ได้โดยที่รู้สึกถึงความรุนแรงใช่ไหม
ถูก
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ถูกผมอะผมเสียใจมากเลยที่ผมสงสารทีม
เออ
production ทีม production ดีมาก
อือฮึ อือฮึ
ทีมเสื้อผ้าก็ดีแล้วก็ทีม
อือฮึ
casting จริง casting ดีพี่แก๊ปเนี่ยคือเข้าแก๊ปเลยตามชื่อแกเลยแก๊ปเข้าแก๊ป
อือฮึ
เออจริง และคลาวเดียจักรพันธ์นี่ก็คือแทบจะเข้า
อ่ะ เอางี้ในแง่ของตัว character อ่ะมัน
ที่เหลือหมดดีหมดเลย
มันมันดูทรงว่ามันมันใช่แหละแต่วิธีการ react การส่งอะไรต่างๆจากคนหนึ่งไปอีกสู่อีกคนหนึ่งอ่ะมันดูเล่นใหญ่
โอ้ ใช่แล้ว
อารมณ์เหมือนมึงกำลังอยู่ในละครเวทีหรืออย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกแล้วไม่บางบางจังหวะมันก็ไม่ใหญ่แต่หมายถึงว่าด้วย
อ่าฮะ
situation ที่มันตัดเรียงกันอ่ะมันร้อยกันมันเหมือนอันนี้มีน้องคนนึงคอมเมนต์มาเขาบอกมันเหมือนละครคุณธรรมที่ขึ้นโรงอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
เออ ละครคุณธรรมอารมณ์แบบทำไมเธอเป็นอย่างนี้นี่เธอรู้ไหมว่าฉันจะจัดการกับคนที่ทำแบบนี้ยังไงไหนดูซิเอาซุปมาราดอะไรฉันจะแกล้งเธอ
อืม อ่ะ อ่ะเอางี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าความจริงอ่ะผมสารภาพหนึ่งผมอ่ะไปดูคลิปอันหนึ่ง
คลิปรีวิวอ่าเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์ ที่น่าจะเป็นน้องแพรวเหมือนกับว่าไปขืนใจคนใช้ตัวเองในการถอดเสื้อ
เออถอดเสื้อ
คือต้องพูดอย่างนี้นะอันอันนี้พูดจากมุมมองของคนที่ดูแค่นั้นนะฮะอย่าคิดว่าผมแบบรู้ทุกอย่างนะแต่เอาเป็นว่าผมดูแค่นั้นแล้วผมตัดสินจากคลิปนั้นอ่ะคือเรารู้แหละเรารู้ว่ามันสไตล์วิธีการถ่ายภาพอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ใช่ละครไทยหรอกมันพยายามทำให้มันมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้น
ใช่ อืม เอออินเตอร์
มันทำให้เป็นยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้นแต่ไอ้วิธีการที่คุณทำ react ตัวละครต่อตัวละครเนี่ยความเขินอายความแบบ โดนเปื้องผ้าปุ๊บนู่นนี่นั่น
เออ
react มันคือมันคือวิธีการคิดให้ตัวละครทำแบบนี้ในแบบที่มันโบราณมากเลยนะ
เออ
มันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบเรารู้สึกถึงความแบบนี่นี่คือคนในยุคปัจจุบันนะแบบเอาพูดตรงๆเลยถ้าเกิดเป็นเป็นผมอะถ้าเกิดเราไม่ต้องคิดโดยโครงสร้างละครไทยนะ
เออ
คนถ้าเกิดยุคปัจจุบันจริงๆนะกูเป็นคนใช้อะกูทำอย่างนี้นะกูถีบเลยนะกู react แรงกว่านี้นะกูไม่กูจะไม่ react แบบนี้นะ
นี่ไงก็จะบอกไงว่าไม่มีที่อะไรจริงนอกจากคนใช้คุยกันคนใช้คุยกันเนี่ยจริงสุดละที่เหลือเหมือนเหมือนไม่มีบทเลยไม่ไม่ได้คิดว่าพูดปกติพูดเหมือนคนปกติอ่ะ
เออ อืม จริงสุดนี่คือขี้เมาอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอ อ่าฮะ
เออแต่ที่เหลือคือเหมือนมันคนไม่ปกติอ่ะ
อืม
แล้วก็พูดกันไปพูดกันมางงชิบหายเลยและไอ้ประเด็นที่เขาพยายามเอาไปล้อกันประเด็นที่ใกล้เคียงกับครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ผมบอกตรงนะ
อืม อืม
มันไม่ได้ถูกขยี้ขนาดนั้นหรอกมันบางมากๆมันนิดเดียว story หลักมันพยายามดันให้มันจบเหมือนพยายามดันหนึ่งสองสามสี่สุดท้ายตอนเฉลยนะผมไม่เชื่อสักอย่าง
อืม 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 อืม
อืมพอเราไม่เชื่อสักอย่างแม้ว่าแบบเฉลยเนี่ยให้พื้นที่มากๆกับ flashback นะแต่ไม่เชื่อเลยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเป็นซีรีส์ที่น่าเศร้ามาก
อืม อืมอ่ะ
อ่ะโอเค
ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสืบสันดานให้คะแนนแล้วกันให้เป็นให้ทีม
อืม
production คุณคือคนสำคัญนะฮะผมให้คุณเลยนะฮะห้าเต็มทีม
อืม
production กับนักแสดงผมให้คุณห้าเลย
อืม
ผู้กำกับผมไม่ให้เพราะนี่คือความผิดของคุณ
อืม
แล้วก็คนที่ตัดสินใจเรื่องนี้ว่าจะทำให้แบบนี้นี่คือความผิดของคุณคนเขียนบทเนี่ยผมว่าแน่หนักสุดผมไม่รู้ว่าคุณเขียนบทด้วยความกลัวคุณเขียนบทกับใครหรือคุณเขียนบทกันเองผมไม่รู้แต่งานที่ออกมามันทำให้ที่ทีม
อืม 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 อืม
production ลงทุนกลายเป็นว่าโอ้โหแต่เขาไม่เหนื่อยเปล่านะเขาก็ได้งานดีๆออกมาแต่คุณทำให้งานมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม พูดอย่างนี้คนทำ production อ่ะได้หน้า
เออ
ได้โปรไฟล์ของตัวเองในการไปขายเมืองนอกได้
ถูก งานสวยเลย
ว่ากูเฮ้ยกูเคยไปทำซีรีส์ Netflix มาแล้วนะ
feel นี้เลย
อ่ะแล้วเอาภาพไปดูเออเฮ้ยมันได้อยู่นี่ว่ะ
อันนี้ขายได้คนทำ production คุณรอดไปเลยไม่ต้องห่วงแต่คนเขียนบท
ได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮะ อ่ะแต่ อ่ะ
คนที่ตัดสินใจเรื่องบทผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะผมมั่นใจว่างานนี้ไม่ได้เขียนแค่พวกคุณมันต้องมีใครสักคนมายุ่งกับพวกคุณท่านทำให้พวกคุณตัดสินใจกันแบบนี้
ครับ
นะวันนี้ก็ให้คะแนนประมาณนี้
ครับ
สาบสามเดือน
สืบสันดาน
โอเควันนี้เราไปออกพบใหม่
แป๊บหนึ่งนะมันผลไม่ใช่ด้วยนะ
ไม่ใช่เราไปก่อนพบใหม่
มันสารมันสารสันสืบไหม
เออกูไม่รู้ละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ